สวัสดีครับ ไม่ได้เจอกันนานเลยครับ เพราะว่าอะไรเนี่ยเหรอ เพราะว่าช่วงนี้ผม เข้าสู่ ช่วงของการฝึกงานแล้วครับ โดยผมนี่ฝึกงานประมาณปีหนึ่งเลย ทีนี้มันก็จะมีให้เลือกใช่ไหมครับว่า เราจะได้ฝึกสายไหนระหว่างราชการกับเอกชน ซึ่งผมเนี่ยเลือกอย่างแรกนะครับ เพราะว่า มีหน่วยงานใกล้บ้านให้ฝึกอยู่ แต่ทีนี้เนี่ยผมก็คิดว่ามันจะสบายไง แต่ที่ไหนได้มันก็กลับ <laughs> น้อยสุดนี้ก็ได้กลับประมาณ6 โมงมากสุดก็ได้กลับ2 ทุ่ม <laughs> งานราชการปกตินี่4 โมงครึ่งก็ได้กลับแล้วครับ แต่ว่า พอโควิดมา งานเลยอ่วมนะครับช่วงนี้ วันนี้ที่อัดนี่ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับ ซึ่งพรุ่งนี้ผมก็ต้องไปทำงานแล้ว เอาละ เรามาเข้าเรื่องเกี่ยวกับ เรื่องที่เรามาพูดกันต่อนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับคนไทย ประเทศไทยเราเนี่ยครับในรอบหลายๆปีที่ผ่านมา เราก็เจอภาวะเศรษฐกิจไม่ดีครับผม มันเป็นเพราะว่าอะไรน่ะเหรอ มันเป็นเพราะว่าเศรษฐกิจทั่วโลกก็ซบเซาลงเช่นกันครับ ไหนจะการบริหารของ ภาครัฐที่ค่อนข้างจะ ไม่พูดถึงแล้วกันครับ มันก็เลยทำให้บริษัท ไม่ว่าจะขนาดเล็กกลางหรือ ไม่ว่าจะเป็นบริษัทที่ใหญ่ระดับโลกมาเปิดสาขาในไทยเรา ต้อง ลดขนาดหรือไม่ก็ปิดกิจการลง และนั่นแหละมัน ทำให้ ภาคแรงงานเราว่างงานกัน หลายหมื่นคนเลยครับ และเมื่อ ปีก่อนนะครับเราก็เจอภาวะภัยแล้งครับ ภาคการเกษตรของเราที่เด่นๆมาโดยตลอดไม่สามารถส่งออกได้ หลายชนิดแล้วครับ เพราะว่า แค่น้ำที่จะกินจะใช้เนี่ย ก็ต้องคิดแล้วครับว่า จะอยู่ยังไง กับระดับน้ำที่มี น้อยนิดในตอนนี้เพราะฉะนั้น ภาคการเกษตร ภาคอุตสาหกรรม ภาคแรงงาน ไม่ต้องพูดถึงนะครับ <laughs> ชิบหายหมดแล้ว เท่านั้นมันยังไม่พอครับเมื่อฤดูหนาวปีที่แล้ว เราก็ได้เจอปัญหาใหม่ขึ้นมาครับนั่นคือฝุ่น PM 2.5 นั่นเอง ที่จริงเนี่ยปัญหานี้มันมีมานานแล้วครับเกี่ยวกับฝุ่นแต่ปีนี้มัน เริ่มหนักข้อขึ้นหนักข้อขึ้นมาครับ อันเนื่องมาจากคนไทยเรานั้น ปลูกอ้อยกันเยอะขึ้นนั่นเองครับ จากสถิติเนี่ย ปกติเราจะปลูก อ้อยกันประมาณ4 ถึง 6 ล้านไร่ครับ แต่พอในช่วงที่มันผ่านมาเนี่ยครับเราปลูกกันไปประมาณ10 ล้านไร่เลยครับ ซึ่งเป็นอันดับ4ของโลกครับไม่น่าเชื่อแม่ประเทศไทยเราติดไอ้เรื่องอย่างนี้จนได้ มันก็เลยทำให้ เมื่อมีการปลูกอ้อยครับคุณก็รู้ใช่ไหมครับ ว่า คนที่รับจ้างตัดอ้อยนะครับเขาจะไม่ตัดสดหรอกครับ มันต้องเผาก่อนแล้วค่อยตัด และไหนจะพวกนาข้าวที่ต้องเผาอีกโอ้โหชิบหายนะครับ คนไทยหลายคนรวมถึงผมด้วยที่เป็นภูมิแพ้เนี่ยหายใจกันลำบากมากเลยครับ ว่าจะซื้อเครื่องฟอกอากาศมาติดอยู่เนี่ย เมื่อได้เจอเกี่ยวกับ PM 2.5 อยู่แล้วเนี่ยครับมันก็มีปัญหาใหม่เกิดขึ้นอีกครับโอ้โหเจอแค่นี้ยังไม่พอใช่ไหม และปัญหานั่นคืออะไรใช่ไหมครับ ก็สิ่งที่เราเจออยู่ในตอนนี้ครับโควิด -19 สิ่งที่ผมได้เห็นท่ามกลางวิกฤตครั้งนี้ก็คือ เมื่อมีคนติดเชื้อที่กรุงเทพเนี่ยครับ คนไทยอย่างเราๆก็เริ่มระแวงกันมากขึ้นแล้วครับ และเมื่อกรุงเทพมีการปิดเมืองลงเนี่ย ผู้คนที่ทำงานอยู่ในกรุงเทพนั้นก็สลายตัวอย่างรวดเร็วเลยครับไปตามบ้านเกิดของเขา มันก็เลยทำให้ โรคนี้แพร่กระจายไปทั่วประเทศแล้วครับในตอนนี้ ใครเป็นโรคโควิดนี่คือแบบ มีแต่คนขับไล่เต็มไปหมดเลยครับ ซึ่ง ต้องขอบอกตรงนี้นะครับว่า โรคโควิดเนี่ย 80% คือสามารถรักษาหายได้โดยที่ไม่ต้อง เข้าห้อง ICU ครับจะมีเฉพาะส่วนน้อยเท่านั้นครับที่ จะเป็นอาการหนักจริงๆคนที่ตายเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีโรคแทรกซ้อนอยู่แล้วครับ มันก็ไม่น่ากลัวถึงขั้นระดับนั้นหรอกครับอย่าไปไล่เขาเลยครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ เราสามารถป้องกันได้นะครับ อย่าได้หวาดกลัวไปเลยครับคนที่เป็นโรคโควิดเราแค่อยู่ห่างๆเขาก็พอครับ และเมื่อ มีโควิด -19 เกิดขึ้นเนี่ยอย่างที่สองที่เกิดขึ้นเลยนะครับนั่นก็คือบริษัทต่างๆที่อยู่ในกรุงเทพ ปิดตัวชั่วคราวกันเกือบทั้งหมดเลยครับ มันก็เลยทำให้แรงงานที่ได้เข้าไป ทำงานตามบริษัทต่างๆ ต้องว่างงานครับ และเมื่อถึงคราวนั้นเลยครับพวกเขาก็ไม่สามารถอยู่ในกรุงเทพได้แล้ว พวกเขาจึง กลับภูมิลำเนาของตัวเอง และเมื่อรัฐบาลนั้น ออกนโยบายแจกเงิน 5,000 3 เดือน คุณเชื่อไหมครับว่าอะไรเกิดขึ้น คนมารอ เปิดบัญชีกัน มากเลยนะครับตามธนาคารต่างๆทั่วประเทศที่เขาเปิดสาขากัน มันเป็นเรื่องที่น่าสลดใจอย่างมากเลยครับ คือเห็นนะครับว่าพวกเขาน่ะใส่แมสรู้ทั้งรู้นะครับว่ามันจะมี อาจจะมี โรคโควิดมาจากคนบางคนที่อยู่ใน คนที่ต่อแถวเปิดบัญชีได้ พวกเขารู้ครับแต่ว่า มันก็เพื่อความอยู่รอดนะครับ แต่ก็มีเรื่องที่น่าตลกอยู่เรื่องนึงนะครับนั่นก็คือไข่ไก่นั่นเองครับ คือไข่ไก่เนี่ย พวกคุณไม่จำเป็นต้องไปตุนมันก็ได้มันเป็นสินค้าที่เน่าเสียค่อนข้างง่ายนะครับ และอีกอย่างหนึ่งคือประเทศไทยเราเนี่ยมีกำลังการผลิตมากพอครับ วันหนึ่งสามารถผลิตได้ถึง 41-42 ล้านฟอง เพราะฉะนั้นอย่าไปกักตุนอะไรกันเลยนะครับ เพราะเดี๋ยวราคามันจะขึ้นไปมากกว่านี้ แต่เรื่องที่น่าเป็นห่วงจริงๆเลยนั่นก็คือ พวกหน้ากากอนามัยและอุปกรณ์การแพทย์เนี่ยนะครับ คุณเชื่อไหมครับว่าหน้ากากอนามัยพื้นๆเนี่ยแต่ก่อน แจกฟรียังได้เลยแต่เดี๋ยวนี้ ราคาล่อไป10 กว่าบาทแล้วครับขั้นต่ำ ซึ่งอันนี้แค่ระดับพื้นๆนะครับยังไม่นับรวมถึงพวกหน้ากาก N95 หน้ากากระดับสูงขึ้นไปอีก ไอ้พวกนั้นเนี่ยผมว่าน่าจะหลายร้อยแน่ๆเลยครับ แต่ที่น่าเป็นห่วงกว่านั่นก็คือ อุปกรณ์ทางการแพทย์นี่นะครับตอนนี้ขาดตลาดแล้วครับ พวกถุงมือพวกห้องดันลมที่เขาต้องใช้กันนะตอนนี้ขาดแคลนอย่างหนักครับ ซึ่งตัวเราคงไม่ได้เดือดร้อนอะไรมากครับ แต่ภาระความซวยมันไปตกที่ ผู้รักษาคนที่ป่วยโรคโควิดซึ่งนั่นก็คือพวกหมอพยาบาลนั่นเอง พวกเขานั้นต้องทำงานหนักกันอย่างมาก และ ต้องสุ่มเสี่ยงที่จะติดโควิดกับคนป่วย เพราะเนื่องจากพวกเขานั้นอยู่ใกล้กับคนป่วยอย่างมาก ซึ่ง ตัวผมเองนั้นจะขอบคุณสักกี่พันครั้งมันก็ไม่พอหรอกครับกับสิ่งที่ พวกท่านได้กระทำกันไว้ และอีกหน่วยงานหนึ่งที่ต้องชื่นชมเลยนะครับนั่นก็คือ พวกผู้ใหญ่บ้านกำนันและก็อสม.
เพราะว่าพวกเขาเนี่ยทำงานกันดีมากนะครับ โดยพวกผู้ใหญ่บ้านกับกำนันเนี่ย จะคอยแจ้งชื่อคนที่ป่วยโควิดนะครับ และอีกหน่วยงานหนึ่งที่ต้องขอขอบคุณนะครับ นั่นก็คือพวกหน่วยอสมครับ เพราะว่าเขาเนี่ยต้องเฝ้าเวรกันเข้มงวด ถึงจะใช้ไอ้เครื่อง <laughs> ไอ้นั่นจริงนะแต่ว่ามันก็สามารถทำให้คนที่แบบไม่ได้ป่วยโควิดเขาเริ่มระวังตัวกันมากขึ้น และก็ใส่แมสปิดปากกันทุกๆที่เลยครับ ต้องขอขอบคุณอย่างมากครับสำหรับหน่วยอสม สุดท้ายนี้ก็ขอให้คนไทยทุกคนนั้นสู้ๆนะครับ เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปให้ได้